สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาสีดหญ้าค่ะ สีดหญ้า สีดสีดหน้าหญ้าค่ะหญ้าอยู่นา ปู๊มาสีดอยู่ใกล้ๆพุ่นล่ะค่ะ ฉีดเองนะคะ สีดเองกับมือค่ะ บ่ต้องจ้างดอกค่ะนาบ่หลายนาน้อยๆประหยัดไปค่ะ อยู่นี่พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป นี่ล่ะค่ะ สีดหญ้าแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเล่นขี้ตมค่ะ <laughs> เมื่อวานเล่นไปแล้วมื้อนี้เลย เอาโทรศัพท์มาอัดคลิป นี่ล่ะ น้ำก็บ่หลายแล้วค่ะเดี๋ยวสิลงขี้ตมสิเกลือขี้ตมมื้อนี้ล่ะ เมื่อวานได้ปลาไปอยู่ห้าหกโตว อุปกรณ์ทำมาหากินค่ะ <laughs> สิจับได้บ่ หูมันบ่อนอยู่พู้น พู้นน่ะเมื่อวานนี้มีปลาคออยู่สองโตว บ่กล้าลงไปจับ อู้ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่เลยอยู่ใต้ใบบัวแหม หม้องที่ว่ามีงูปื้ยบ่อนก็มีบาดนี้ มื้ย อดก่อนเดี๋ยวบ่น้อ เดี๋ยวท่าท่าพ่อใหญ่เสือแดงก่อนจ้ะจั่งสิมา อีหยังจั่งสิมาลงขี้ตมพร้อมกัน จั่งสิมีหมู่ ตอนนี้ก็กินช้างถ่าไปก่อน เดี๋ยวค่ะ กินช้างถ่าไปก่อนค่ะ เดี๋ยวลงขี้ตมเดี๋ยวจังมาอัดคลิปใหม่ค่ะจังมาลงไลฟ์จังมาลงใหม่ มาค่ะ อี พี ที่สอง อี พี ต่อมาจกปลาเข็งค่ะ มันก็คือจังบ่อนอยู่แล้วนี่ล่ะ ไปจกบ่องเก่าบ่ อยู่ใกล้แท้โอ้ตายแล้ว ตายแน่ตายแน่ สงสัย สาอันนี้สิมีแต่ปลาเข็งปลาคอค่อยช็อตไปกินเหมือนละบ่จ๊ะ เจ้าของนาบ่ได้มานาจักเทื่อ มีแต่คนทางอื่นมา น่าจะเป็นเช่นนั้น เพราะเรายังหาไม่เจอ สักกะตัว ปลาขอ มาเดี๋ยวก็ไปหม่องเก่าก่อน เดี๋ยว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  มันขอนหยังล่ะนี่ แต่เสียบตาคนแท้ จกหม่องนี้ก็นะ มันคามอยู่ใน บนบกและในน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำ หืม ไม่หยังนี่หัวบัว อืมบี้ถิ่มเข้าป่าค่ะ นี่สุพรรษาสิพาจกป่า แล้วก็จะจกหาตัวมันนะคะ จกยังไม่เจอเลย ห้วยเสียได้แค่นั้นบ่ จังบ่อนหลายอยู่ เจ้าของสาเพิ่นแหม่ มาจกซอยเลยเป็นหยัง ไปนั่งจอบอยู่ไส โอ้ย เออทางนี้บ่ทันได้มีพ่อโตเลยเด้อค่ะ ทางนั้นมีปลาเข็ง นอนใส่หลายอยู่มีหอดกบหน่อย ตัวกระจิตลิด คุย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 ป้าออกจากถุง ไม่ได้ หยุด คือการป้อน เดี๋ยวนะคะ จับปลาสองมือค่ะ <laughs> หอดบ่เนาะบาทนี่หอดหมอป้าไว้บ่เนาะ อันนี้คือปลาคอ <laughs> อันนี้คือปลาเข็ง บาทที่นี่ คนสีหอดบ่บาทนี่ คนจะถึงไหม เดี๋ยวปลาคอตัวหนึ่งเดี๋ยวปลาเข็งสามสี่กันในถุง เดี๋ยวไปจกทางขุ่นก่อน อ้าย นี่จ้ะปลาเข็งสามตัว ปลาช่อนหนึ่งตัวว่าเป็นงูหันเลยไม่เอาไม้แง่ มันก็เลยดิ้นแห้งก็เลยห้อง ตกใจปลาคอ ซ้ำนี่ก็พ่อกินแล้วบ่ต้องหาซื้อดอก หาอยู่หากินแบบบ้านๆเท่านี้แหละจ้ะ แล้วก็เมื่อแบบนี้ล่ะ เมื่อสุดที่ต้มนี่ล่ะ นี่ละจ้ะเด้อ เขาก็จับป้าเป็นอยู่ตัวละเนาะ เพราะว่ามันข่อยสิซัว แล้วข่อยไปจกป้าอันนั้นทางนั้นก่อน
หลังจากจับปลาเสร็จนะคะ เราก็จะทิ้งไว้นี่สภาพค่ะ สภาพลงจับปลาเสร็จเรียบร้อย จับยังไม่ขึ้นก็มีค่ะ จับขึ้นมาแล้วค่ะ ได้เต็มถุงอาญะค่ะ เต็มถุงอาญะเลย เบิ่งสภาพค่ะ
อ่าขึ้นกิโลแล้วนะ
เหมือนเคยน้อยเกือกตมนี่ล่ะค่ะ
ขึ้นกิโลแล้วนะครับ
กลับมาฮอดบ้านเราก็มาล้าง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 แล้วก็ชั่งเบิ่งค่ะ
นี่ซะทายลงมาหมองเลขนี่ สี่กิโล
ได้อยู่สี่กิโลสามขีดจ้า
จะขีดนั่น สี่กิโลสองขีด
สี่โลสามขีดค่ะได้ปลาสี่โลสามขีดเนาะจ้า
เอาขึ้นมาดูปลา ถึงกระซ่านะ
เบิ่งเด้อ
ได้แล้ววันนี้
เบิ่งนะครับ
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เราจะทำเมนูอะไร
เออเบิ่งเด้อพี่น้องแล้วจับให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนมากสิมีแต่ปลาเข็งอะค่ะปลาเข็งโตบักใหญ่
ก็อยาก
จับปลากับ
ค่ะ
จับปลาคอ
มือเลยจับบ่ได้อันนี้ปลาเข็ง
ปลาอื่นน่าเขาจะช็อตไปกินเบิดแล้ว
ปลาคอล่ะ
พี่ตัวใหญ่ซ้ำนี่ค่ะ
มั้งค่ะ ตัวใหญ่มาก ใหญ่เด้อค่ะเด้
เด้อ
ปิ้งจ้าปิ้งจ้าถ่ายถ่ายถ่ายกางเกงให้เพิ่นเบิ่งนี่
อตัวใหญ่อยู่เดะค่ะ แต่ในรูปมันอาจจะตัวน้อย สภาพก็ยังคือเก่าอยู่
เบิ่งเก่งนะครับ
ไปเล่นขี้ต้มมา
นี่ล่ะค่ะควายน้อยเกือกขี้ตมอยู่คือเก่า
ค่อยหน่อยเกลือขี้ต้ม
ชุดนี้คือสิได้เอาทิ้งเลยล่ะค่ะเบิ่งสภาพแล้วนะคะ
เบิ่งกางเกงเด้อครับเบิ่งกางเกงคนจับปลาเด้อครับเอาอธิบายบ่
สภาพของ
แม่ก็อยากก็อยากก็อยากจับปลาคอ
ลงขี้ตมวันนี้นะคะ
ใจล่ะ
นี่ล่ะค่ะ
ปลาคอ
อุ้ยเก่าสิจับไปหยังปลาคอ
ล้าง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 ไป
จับเด่น
ได้สี่กิโล
แล้วนี่ป้ายังไง
นะ
ป้ายังนี่
ปลากระเดิดแหน่ปลาคอเอาปลาเข็งแหน่
มีปลากระเดิดมีปลาแข็ง
ได้สี่กิโลเดี๋ยวมื้ออื่นไปจับมา อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ค่ะได้หลายอยู่ พี่เดี๋ยวปลาใหญ่เห็นบ่ หลายบ่เปิดไฟแยงเบิ่งเอาหมอแบตแหมบ่แม่นอันไฟฉายนะ นี่ตัวใหญ่ เดี๋ยวไปชั่งกิโลเบิ่ง ได้จักกิโล
ถ้าถ้าได้หลายกิโลแสดงว่าขายได้เด้อ
เออขายเลยบ่บ่ปิ้งกินบ่
บ่ปิ้งขายเลย
โอ้ นี่เด้อค่ะเด้อนี่คือปลาที่จับมาเมื่อกี้นี่ค่ะ ที่ไปเล่นขี้ตมมาเมื่อกี้นี่บ่ทันได้ชั่งเบิ่ง ปลาเข็งตัวใหญ่ๆเลยนะคะตัวใหญ่อยู่เด้อค่ะเด้อ พู้นแหล้วพู้นเอ้ย มีแต่ปลาเข็ง ปลาข่อมีอยู่ตัวใดอยู่นี่ จับบ่ได้อยู่มื้ออื่นสิไปจับใหม่อยู่ค่ะ นี่ค่ะนี่คือปลานะคะ เดี๋ยวสิไปชั่งกิโลเบิ่งก่อนล้างขี้ดินออกก่อน อิหยังนี่ โอ้อันนี้ผักอันนั้น ผักอิหยังก่อนล่ะที่เขากินกับข้าวปุ้นน่ะ ผักอะไรวะลืมแล้ว ผักอิหยังก็เขากินกับข้าวปุ้นฮึ ปลาใหญ่อีหลีเด้อค่ะพี่ปลาเข็งแหม บ่อยากจับ ย้านมันปักมืออีก เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งปลาค่ะ นี่ค่ะโตมันนี่นี่ นี่ล่ะมีแต่รุ่นนี่ล่ะ ใหญ่กว่านี้ก็มี เดี๋ยวจะชั่งกิโลให้เบิ่ง เดี๋ยวจะชั่งกิโลให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นปลาสลิดค่ะปลาสลิดแม่ไข่ คั่วเรียบร้อยแผ่ออกมาแล้ว เอามาขึ้นอีกสี่กิโลเอาปลาเข็งใหญ่ค่ะ